สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ศูนย์ผ่าตัดส่องกล้องกระดูกสันหลังโรงพยาบาลรามคำแหง เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมวิชาการผ่าตัดแบบแผลเล็ก เพื่อให้แพทย์และพยาบาลได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการรักษาการดูแลผู้ป่วย ณ ห้องประชุมอาคาร 3 ชั้น 10 โรงพยาบาลรามคำแหง ศูนย์ผ่าตัดส่องกล้องกระดูกสันหลัง เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมวิชาการผ่าตัดแบบแผลเล็กโดยงานประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมของแพทย์ผ่าตัดกระดูกสันหลัง ทางด้านงานศัลยกรรมกระดูกและศัลยกรรมระบบประสาท โดยมีแพทย์จากโรงพยาบาลต่างๆในประเทศไทยทั้งโรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลรัฐและเอกชนจำนวนมากที่ให้ความสนใจในเรื่องของการผ่าตัดผ่านกล้องเอนโดสโคปเพื่อแก้ไขโรคและความผิดปกติของกระดูกสันหลังประเภทต่างๆ เข้าร่วมการประชุมกว่า 50 ท่าน
อ๋อกิจกรรมในวันนี้ครับเป็นการกิจกรรมที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลนะครับในประเทศไทย เพื่ออัปเดตเทคนิคในการผ่าตัดกระดูกสันหลังแบบแผลเล็กโดยการส่องกล้อง endoscope นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนในการที่จะพัฒนา เพื่อให้ เรารักษาคนไข้ได้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับครั้งนี้มันเป็นครั้งที่3แล้วที่เราจัดงานกันซึ่งเราจะเปลี่ยนไปตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ครั้งนี้ทางรามคำแหงเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน จริงๆการผ่าตัดขนาดเล็กเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ของกระดูกสันหลังแบบส่องกล้องแบบนี้มันเคยมีมาตั้งแต่เมื่อ10ปีที่แล้วละแต่ตอนนั้นเนี่ยผลการรักษามันยังไม่ค่อยดีเนื่องจากเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ พัฒนามากนักแต่ณตอนนี้เนี่ย อุปกรณ์มันพัฒนาไปเยอะมากละแล้วก็ตอนนี้การผ่าตัดแบบส่องกล้อง endoscope เนี่ยมันมีการความปลอดภัยสูง ในช่วงประมาณสักน่าจะเข้ามาประมาณสัก 4-5 ปีนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราเริ่มทำกันค่อนข้างแพร่หลายละ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ประชุมกันเป็นรายเคสนะครับเราเป็นประชุมอัปเดตเรื่องของความรู้ทางวิชาการซะมากกว่าแต่เรื่องของการผ่าตัดเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยณตอนนี้ของที่โรงพยาบาลรามคำแหงเราก็มีเราทำไปประมาณสัก น่าจะหลายร้อยเคสละนะครับส่วนของในเมืองไทยจริงๆแล้วผมว่าถ้ารวมทุกๆ center เนี่ยน่าจะมีเป็นหลักหมื่นเคสแล้วล่ะ เทคนิคนี้กำลังจะถูกตีพิมพ์นะครับมันเป็นการเทคนิคในการใช้ endoscope เนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมข้อ นะครับ ซึ่งณตอนนี้มันมีการคิดเทคนิคอื่นๆเนี่ยในการเชื่อมข้อเนี่ยมาเยอะพอควรละแต่อันนี้เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างปลอดภัยกับเรื่องของเส้นประสาทนะครับ แล้วก็จะทำให้ เหมือนกับว่า คนไข้ปลอดภัยขึ้นโอกาสในการบาดเจ็บของเส้นประสาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ คือต่างชาติเนี่ยรับรองอยู่แล้วเพราะว่าเราเองเนี่ยมีต่างชาติเนี่ยมาดูงานที่โรงพยาบาลรามคำแหงเราอยู่บ้างนะครับแล้วก็เรื่องของการผ่าตัดเทคนิคของการผ่าตัดเนี่ยเราเองไม่ได้อ้างอิง เราเองมีการอ้างอิงจากเทคนิคเดิมๆที่มันมีอยู่แล้วแต่เราพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น นะครับฉะนั้นเนี่ยเทคนิคของการผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเทคนิคที่แบบโอ้ใหม่ 100% แต่เป็นการพัฒนา จากเทคนิคเดิมที่มีอยู่เพื่อความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นความคาดหวังนะครับผมว่าความคาดหวังความอบอุ่นของหมอผ่าตัดที่ทำงานร่วมกันซะมากกว่าแล้วก็ความรู้ที่ได้เนี่ยเราก็จะได้เอาความรู้เนี่ยไปพัฒนาหรือว่าไปปรับปรุงคุณภาพการรักษาของคนไข้มากขึ้น
ค่ะก็ทางโรงพยาบาลรามคำแหงก็มีความยินดีนะคะที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้แล้วก็มีความมุ่งหวังที่จะยกระดับมาตรฐานในการผ่าตัดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยและการฟื้นตัวเร็วนะคะหมดความกังวลคลายความกังวลของคนไข้ในที่เกี่ยวกับโรคในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อย่างเช่นที่ทางอาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่านวัตกรรมการรักษาใหม่ๆเนี่ยเราก็มีมาตลอดแล้วโรงพยาบาลรามคำแหงเราก็เห็นความสำคัญของการนำนวัตกรรมการรักษามาเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยเราทั้งในเรื่องของการยกระดับคุณภาพการรักษาคุณภาพชีวิตแล้วก็เรื่องของการกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเราก็โชคดีมีอาจารย์แพทย์ที่เก่งๆนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้เครื่องมือแล้วก็ถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ไปยังเพื่อนแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อให้แต่ละท่านเนี่ยสามารถไปดูแลคนไข้ได้ต่อไปครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ